ก็โอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยโบ Channel อีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนวันนี้ผมก็จะพาไปดูรถดรีมเชงเราที่ว่า เอาไปจอดไว้ร้านช่างเอกนะทุกคนเอก support หรือว่าเอกสายแก้เอาง่ายคือ เอกสายแก้ครับน้องๆก็ วันนี้ผมก็จะพาไปดู เอาจริงๆก็รถก็เอาไปไล่เป็นเชง1,000 เมตรนะทุกคนนะ ตอนนี้เราเปิดเชง1,000 เมตรอยู่แต่ว่าก็ยังแบบ รถยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะไปไล่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็จะพาไปดูพาน้องๆไปดูกันเลยว่าเราไล่กันยังไงนะทุกคนนะ ก็ ยังไม่มีนายทุนนะทุกคนนะก็ไล่กันแบบบ้านๆนะทุกคนนะก็แต่วันนี้จะพาไปดูกันเลยว่า เราจะทำยังไงกันนะทุกคนตอนนี้ผมก็จะไปซื้ออะไรก่อน น่าจะไปซื้อประเก็นข้างฝาคลัตช์นะทุกคนช่างเอกทักมาบอก ก็วันนี้ผมก็จะเดินทางไปร้านช่างเอกอยู่แถวบ้านพะยืนนะทุกคน แล้วเราก็จะไปกันเลยนะคนถ้าถึงร้านเดี๋ยวผม ถ่ายดูนะคนเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเล็กน้อย ไว้เจอกันตอนถึงร้านนะคนนะไป ทุกคนลืมบอกนี่นะคน สติกเกอร์ท้ายเสี่ยโบสติกเกอร์ทีมงานเสี่ยโบมีขายนะทุกคน ก็ใครสนใจก็ทัก Facebook มาได้นะคน40 บาททุกแผ่นนะครับ หรือว่าใครที่ซื้อเสื้อก็แถมเสื้อทุกแถมสติกเกอร์ทุกตัวนะครับผม นะทุกคนไว้เจอกันตรงถึงร้านเลยนะคนไป
ผมต้อง โอ้โหแม่งเอ้ยแต่ได้แล้วแม่งก็ตอดว่ะ เอา เอา น่าจะเว้าหัวว่ะบอกว่าสิเว้ามาเว้า มันแต่สมัยป้าเครื่องโคตรเลื่อน ไม่ได้ค่าเกียร์ได้นี่หมุนเอง ค่าเกียร์บอกว่าหมุนเองค่าเกียร์อะไรเนี่ย
Okay.
ว่าเอ้ย
มุมกล้องใหม่มุมกล้องใหม่
ลูกกันว่านั่นปานใดอ่ะ เครื่อง เงียบเลย ปั๊มติ๊กบ่ดี นั่นความจริงมันบ่ดีมันดับ บอกว่าซื้อของเดิมมาแต่แรก ไปเลยไปเลยไปลบก่อน เข้ามาก่อน อัดเครื่องนิ่งๆเงียบๆ ทันบ่ ไปไปไปก่อนขอเลย อ๋อขอผิด เดี๋ยวเดี๋ยว กดแล้วไปเลย อัดหน้าจอนี่ก่อน โอ้สับเกียร์เบาไว้รอบนี้ GPS บ่ได้ซ้ำมาเมื่อกี้เลยปะ รถมาว่าแมงสับเกียร์เบาเลยว่ะ รถมาเมื่อกี้นี่สวนมาสับเกียร์เบาเลย GPS บ่ได้เลยว่ะได้รอบว่าหันนี่ละรอบเครื่องเย็น
มาบอกไว้
สับเกียร์เบาสองเทียพุ่นเนาะ เกียร์3กับเกียร์2สับบ่ออก เดี๋ยวเราถ่าเครื่องเย็นล่องเยกลั่นกัน แบตโทรศัพท์มีบ่นี่ โอ้แบตเรือนหนึ่งเดี๋ยวจะมาลองไหมครับไปลือเครื่องเมืองก่อนมามันดังยังไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะไป test run แรกแล้วครับ หลังจากเพิ่งประกอบเสร็จนะครับผม
นี่เป็นลั่นแหลกเขา
ฮะ
นี่ลั่นแหลกเพราะว่าเขาเห็นหัวจะประกอบแล้ว
run แรกเลย
สตาร์ทฟังเสียงกับบ่เคย อันนี้ก็เป็นทาง แบบว่า ทางไปไร่ไปนานะครับดูครับ
สนามกม18
ครับ แบบ ตำรวจไม่จับครับ
นี่คือสนามกม18ทางไล่รถนะครับมีแต่หลุมมีแต่บ่อ อันนี้คือว่า run แรกเลยนะทุกคนแบบสตาร์ทเพิ่งประกอบเสร็จแล้วก็สตาร์ท พรุ่งนี้มีแข่งเอาแบบจับจูดไปเลยวัยรุ่น ดูทางครับดูทาง โอ้โห เฮโดรถตัดโคตรเต็มอะครับ
ไปเจ้าไปถ่ายเลย
เราไปรออะไรทุกคน ไปแล้วไปรุ่น
ไปแล้ว
มาแล้วทุกคนช่างเอบอกว่า กำลังอัดมันเยอะเกินไปทุกคนมันวิ่งไม่ได้ กำลังอัดประมาณ280อ่ะทุกคน ทุกคนมาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว ป้อเบรกอยู่แดงเดียววะ
DJ Remix.